สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิว Smart Watch รุ่น T500 ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง แน่นอนนะครับตัว T500 นี้มาด้วย ขนาดหน้าจอที่อยู่ที่ 44 มิลนะครับ แล้วก็ใช้สายร่วมกับ APW ไซส์ 44 มิลได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบบเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่วางลงไปนะครับ แบบนี้ แล้วตัวแม่เหล็กก็จะทำการดูดเลยแบบนี้นะครับ เป็นเคสเป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ ดูด แล้วก็ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวฟิล์มแบบนี้นะครับ ติดมาแถมมาให้นะครับ อันนี้ผมติดให้ดูละ นี่เห็นไหมครับ เวลาติดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ตัวของ T500 มีสีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนสีหลักน่าจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็เป็นสายสีขาวแบบนี้ โอ้โห สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีสีชมพู อันนี้สังเกตดีๆ สามารถใส่เคสร่วมกับ APW ไซส์ 44 mm ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็สีที่เป็น special เรียกว่าสี ขายดีเลย ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเรือนสีเงินนะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงิน blue navy แบบนี้นะครับ สวยมาก นะครับ คราวนี้เราจะไปดูในส่วนของฟังก์ชันกันเลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้เป็นธีมแบบมีทั้งมิกกี้แล้วก็มินนี่เลยแบบนี้นะฮะ นี่ มินนี่ แล้วก็เป็นตัวมิกกี้ครับ หน้าจอตัวเมนูนะครับ ก็เป็นแบบ smart menu แบบนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้ไม่สะดุดนะครับ ตัวนี้ ส่วนฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการโทร การวัดค่าหัวใจนะครับ มีเครื่องคิดเลขด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถ sync กับสภาพภูมิอากาศ มีปฏิทินวัดการนอนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถแจ้งเตือนการนั่งนานได้ อันนี้ในส่วนของโหมดออกกำลังกายก็จะเป็นการนับก้าวนับแคลนะครับ รวมไปถึงวัดระยะทางต่างๆได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของเมนูการตั้งค่าตรงนี้ก็สามารถตั้งเวลาตั้งรูปแบบเสียงได้นะครับ ส่วนเรื่องของสไตล์นะครับ มุมมองเมนูก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นแบบ 4x4 แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมนี่ มันก็จะทำให้เราเห็นตัวหนังสือชัดขึ้น แล้วก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใครอยากได้หน้าจอแบบเท่ๆ ก็เลือกเป็นสไตล์เมนูแบบ 2 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับของ Apple Watch นั่นเองนะฮะนี่แบบนี้เลย สามารถควบคุมถ่ายภาพระยะไกลได้ควบคุมเพลงได้นะครับ แล้วก็มีโหมดค้นหากับ ตัวมือถือที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ เวลาที่เราแบบลืมมือถือไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้วัดไข้ได้ด้วยนะ แล้วก็มี ออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับ รวมถึงการสั่งงานของ Siri ได้ด้วยครับผม ตัวนี้เรียกได้ว่าเมนูค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 สี แล้วก็ในกล่องนะครับ อุปกรณ์เสริมที่แถมให้ในกล่องตัวนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ นั่นก็คือแถมสายเพิ่มฟรีอีก 2 เส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายเลสแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นสายผ้าไนลอนแบบนี้ก็ได้นะครับ รวมไปถึงสายไนกี้แบบนี้ เรียกได้ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ไปเลือกกันได้ใน inbox เลยนะครับ สามารถเลือกของแถมได้นะครับ แล้วก็มีเคสใสกันรอยกันกระแทกแบบนี้ให้ด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็สามารถทักไปทาง inbox ของเพจ หรือว่าจะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเพจก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ